สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ สภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ไมล์หนึ่งหมื่นกิโลเองค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ MG3 เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ อันนี้มี moonroof ด้วยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังลายสวยเลยค่ะ เป็นลายบลูบลูเบอรี่นะคะ ภายในก็จะเป็น Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ไมล์หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แอร์ดิจิตอลกล้องส่องถอย moonroof ระบบไฟฟ้านะคะไฮโซน่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถนะคะอยู่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ เปิดด้านหลังให้ดูค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย คันนี้แต่งครบนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ปลายถ้อยเสียคู่ค่ะ แม็กลายสวยค่ะ สภาพใหม่เอี่ยมนะคะ สภาพป้ายแดงวิ่ง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใหม่เอี่ยมสุดๆเลยนะคะ มี book service ครบเลยค่ะ เป็น book service นะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงวิ่งน้อย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ MG ห้า นะคะ ท็อปสุดเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ